ครับการ สร้างบ้านดินนะครับ ดินที่เราจะนำมาทำบ้านดิน นะครับ ก็จะมีดินอยู่2ประเภทนะครับ ก็คือดินเหนียวและก็ดินร่วน นะครับ เพราะว่าดินในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าพื้นที่ไหนมีดินเหนียวก็ใช้ดินเหนียวได้นะครับ พื้นที่ไหนมีดินร่วน ก็ใช้ดินร่วนได้นะครับ วิธีการทำก็นำดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวหรือดินร่วน เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนำมาแช่น้ำนะครับในภาชนะที่สามารถรองรับได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นรอง นะครับ สามารถใส่ดินใส่น้ำแล้วไม่รั่ว นะครับ เมื่อเอาดินใส่ลงไปนะครับ เราก็ใส่น้ำพอปริมๆนะครับ แช่ทิ้งไว้อย่างน้อย4ชั่วโมง นะครับ เมื่อครบ4ชั่วโมงนะครับ เราก็ลงไปเหยียบย่ำ นะครับสาเหตุที่ต้องทิ้งไว้นานๆ เพราะว่าเราต้องการให้น้ำซึม เข้าสู่อนุภาคของเม็ดดินนะครับ จะทำให้ มวลดินอ่อนแอนิ่มนะครับ การเหยียบย่ำก็จะ ง่ายขึ้น นะครับ จะใช้เวลาในการเหยียบย่ำประมาณ 10 นาทีนะครับ ดินกับน้ำก็จะเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อดินกับน้ำเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราก็นำแกลบนะครับ แกลบซึ่งเป็นวัสดุที่ช่วยทำให้ ดินมีความเหนียวยิ่งขึ้น ผสมลงไปนะครับ โดยใช้อัตราส่วน 3 1 1 นะครับ หมายความว่าดิน 3 ส่วน แกลบ 1 ส่วน แล้วก็ เติมทรายไปอีก 1 ส่วนนะครับ ทรายนี้ นะครับจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการป้องกันการแตกร้าว ของก้อนอิฐดิน นะครับตัวอย่างนะครับ หลังจากที่เรา ย่ำดินกับน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่แกลบลงไป นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นขั้นตอน เริ่มต้นนะครับ ในการที่เราคิดจะทำบ้านดิน นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อว่างั้นเถอะเราสามารถทำเองได้ นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือที่เราทำเนี่ยก็มาจากแรงกายของเราทั้งหมด นะครับ อันนี้ก็เน้นในเรื่องของความพอเพียง ในเรื่องของการพึ่งพาตนเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้แรงงาน ภายในครอบครัวนะครับ พ่อแม่ลูกย่ำกันทุกวันได้เลย นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อดินก็ขุดเอาข้างบ้านนะครับ มา เหยียบย่ำมาทำผลิตเป็นอิฐดินเก็บไว้ นะครับ เหยียบย่ำให้ดินกับแกลบเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอีกทางหนึ่งนะครับ เราไม่ต้องไปวิ่งอ่ะเย็นๆนะครับ แทนที่จะไปวิ่งก็มาย่ำดินเสีย นะครับ ได้พละกำลังเหมือนกัน นะครับ และที่สำคัญก็สุขภาพก็จะแข็งแรง นะครับ ถ้าทำกันหลายคนก็จะเกิดความรักความสมัครสมานสามัคคี ในหมู่คณะนะครับ สนุกนะครับ เด็กๆมาแล้วชอบลงไปเล่น นะครับ แต่ ผู้ต้องขังกลุ่มนี้ ไม่สนุกแล้วนะครับ เพราะย่ำมาเป็นปีแล้ว เมื่อยล้าแล้ว นะครับแต่ถือว่าเป็นหน้าที่นะครับเป็นหน้าที่เป็นอาชีพ นะครับเป็นความรู้ก็ต้องปฏิบัตินะครับต้องทำไปเรื่อยๆ นะครับทำมันก็จนกว่าตัวเองจะ พ้นโทษกลับบ้าน ตอนนี้ก็เหลือกันไม่กี่วันแล้วนะครับรอวันกลับบ้านแล้ว นะครับตอนนี้ก็ทุ่มเทให้กับราชการนะครับทำ ให้กับ ผู้ที่สนใจได้เข้ามาดูเข้ามาศึกษา นะครับเราย้ำนะครับย้ำกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะย้ำ วันหนึ่งก็ทำเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ ตามจำนวนรองเนี่ยนะครับก็ผลิตวันหนึ่งก็ประมาณ300ก้อน ผลิตเอาไปไหนนะครับตอนนี้เราผลิตนะครับจำหน่าย ให้กับประชาชนที่เขาสร้างบ้านดินนะครับบางคนเขาอยากสร้างแต่เขาขี้เกียจที่จะย่ำนะครับเขาก็มาซื้อ ที่ศูนย์เราไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้นะครับว่าในสต็อกของเราเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ทั้งที่เราทำทุกวันวันละ300ก้อน สต็อกหมดเรี่ยมเพราะว่า ลูกค้าสั่งเยอะมาก